ม
นัตตี้เร็ว
เกิดนัตตี้ด้วย
เกิดครบ
ครบสามสิบห้า
สี่สิบสามปีพอดีนะคะ
โอ้ยแข่งขาสั่นอยู่บนบันไดกระสูง
จะปีแล้วอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้อายุยี่สิบหกครับ
อ่ายี่สิบหกปีนะคะ ผ่านเบญจเพสมาแล้วนะคะ
เป็นตื่นเต้นตื่นเต้น
ใครถือ เอาถือมาค่ะอ่ะ Happy Birthday ด้วยกันนะคะนี่ก็อีกหนึ่งเบื้องหลังของเรานะคะอ้าว
ครับ
Happy Birthday to you Happy
Day Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday to you อ่ะเป่าก่อนเป่าก่อนนะคะ อ่านาตี้ยี่สิบหกปีก็เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
เลือก
นอกจากศิลปินเราเราก็ไม่ลืมเบื้องหลังอ่ะนัตตี้มีอะไรอยากจะกล่าวอะ
อันนี้ อันนี้จากบ้านชัง
อะไร
จากบ้านชัง
จากบ้านชังนัตตี้
สองโอ้สองไม้เท่า
มาสร้างนัตตี้บอ
เพราะว่าไม่ได้เงินกับเพื่อน เดี๋ยวกลัวน้อยเนื้อต่ำใจไม่ไปขับรถให้ผู้ใหญ่บ้านฟิน้แลนด์
โอ ขอบคุณ
บ้านชังสองพันบาท
ขอบคุณบ้างจังค่ะ
บ้านชัง
อ่านะบ้างชังบ้างชังนัตตี้กล่าวได้สักนิดนึงค่ะ
คือที่บ้านหาเพิ่งบ้านช่าง
ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หน้าเวที แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ในไลฟ์สดด้วยนะครับผม ที่ว่าลืมกันนะครับผม
ให้ดี ยังไงยังไง ให้เป็นอวยพรมาล่ะ
ขอบคุณ บอสบิ๊กครับ ขอบคุณบอสโนตแล้วก็ทุกๆคนภายในงานนี้ครับ
อ่า
อวยพรมาล่ะ
ไม่ได้
อ่ะบอสบอสบอสวิอวยพรเพื่อนหน่อยเพื่อนร่วมชะตากรรม
ต้องบอกว่านัตตี้นี่อยู่มารู้จักกันมาตั้งแต่เรียนอนุอนุบาลก็ว่าได้เรียนตั้งแต่อยู่ อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็ ต่างคนต่างเติบโตกันจบป หก
ค่ะ
ก็ไปอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่อยู่คนละห้อง
อืม
วันนี้ผมก็ไปอยู่ต่างประเทศก็ไปอยู่ฟินแลนด์แล้วก็ไม่ได้เจอกันประมาณเกือบสิบปีใช่ไหมเออทีนี้ก็ กลับมาจากเมืองนอกก็เลยไปเจอเหมือนเหมือนนัดเจอที่ นัดเจอกันแล้วก็ได้รู้จักกันอีกหนึ่งรอบแล้วก็ชวนมาทำงานด้วย เราก็ทำงานด้วยกันมายาวมาก
อืม เจอกันครั้งแรกที่กลับมาจากฟินแลนด์เป็นสภาพแบบไหนนะฮะ
ว่าเป็นตาย่านมาก เป็นตาย่านมากเหมือนแบบทั้งสูบทั้งขายแบบนี้แต่ตอนนี้เป็นเสียเป็นป่าแล้วหุ่นรูปร่าง
เออ
ก็ก็อวยพรให้เพื่อนมีความสุขมากนะครับผมก็เป็นทั้งบอสเป็นทั้งเพื่อนแต่ก็วันนี้ก็ในนามบอสและเพื่อนก็อวยพรให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยก็ขับรถให้มีสติเพราะว่าอยู่กับหลายชีวิตมากที่อยู่หลังพวงมาลัยคุณนะฮะก็
ค่ะ
เอฟ ซี ติดตามเหมือนเดิมไปไหนก็ให้คนรักคนชอบ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
Happy Birthday ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณนาตี้นะคะ
เรียบร้อย
อ่ามือนี้กันวันเกิดทั้งสามคนนะคะก้องวายุด้วยเกิดวันที่วัน
ครับ